สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนมาชมสวนบอนสีของลุงเฉลิมที่อยู่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะนี่คือเจ้าของสวนกำลังยืนอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วพี่ภรจะพาเพื่อนๆชมเนาะค่ะขอเชิญแอดมินเนาะ
อ่า
แนะช่วยแนะนำค่ะ
อ่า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 
ได้
ค่ะ
อ่าเอา
ค่ะได้ค่ะไป
ถ้าถ้าอาจารย์ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้น้องเฟิร์นอนุญาตให้น้องเฟิร์นช่วยแนะนำด้วยนะคะ
เอาคุยกับน้องเฟิร์นเลยครับผมครับผม เชิญครับ เชิญ
ได้ค่ะ
มีตัวไหนต้นไหนที่จะแนะนำเนาะช่วยแนะนำ
ครับตามสบาย เชิญครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะไปค่ะ
ค่ะค่ะ ยินค่ะสวัสดีค่ะเชิญแนะนำเลยนะคะน้องเฟิร์น
ดูตู้ไหนคะ
เดี๋ยวได้ดูนางรากสดต้นเล็กๆเมื่อกี้ก่อนราคาเท่าไหร่เห็นเพื่อนๆถามบ่อย
อันนี้นี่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 ให้
อ๋อ
ค่ะ
ดูก่อน
เอาให้ดูค่ะต้นต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะนางล่าสดสเปคนี้หนูให้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทถ้วน
หนึ่งหมื่นบาทนะเพื่อนๆคนไหนถามพี่ภรบ่อยๆเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ต้นละหมื่นหนึ่งค่ะเป็นคุณแม่เขาจะเป็นหนูมีไซส์แม่เดี๋ยวเราจะไปดูไซส์แม่กันอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะค่ะโอเค
ใช่ค่ะอันนี้
ค่ะถ้าใคร
อันนี้เก็บเพราะว่าลูกค้าจะเอาหมดอันนี้เก็บไว้เป็นมรดกคุณพ่อ
ค่ะ ดูดูดูไว้ก่อนเนาะ
ด้วยเก็บเป็นมรดกคุณพ่อ
ดูไว้ก่อนนะพี่ภรอ่าแอดมินจะพาชมนะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ ส่วนเราส่วนใหญ่จะมีไม้เก่าค่ะ
อืม
ซึ่งตัวท็อปของเราจะเป็นนางสุชาดา อ๋อ
ไหนคะ
นี่ไง อ๋อไม้ตัวนี้ค่ะ
มามาโมมาชมด้วยกันเลย
ตัวนี้จะเป็นนางสุชาดาค่ะ
สุชาดา
สุชาดาจะเป็นไม้เก่ามากเก่าเอ่อน่าจะสามตัวที่อยู่ในสวนเราคือเก่าที่สุดเท่าที่เราจะมีเนี่ยค่ะจะมีเท้าจันชนแล้วก็นางสุชาดาซึ่งนางสุชาดาเนี่ยหน้าเขาจะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็สีเขาจะออกหม่นๆหน่อยนึงอ๋อได้
ถ้างั้นเอาไมค์กับน้องดีกว่าอ่านะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะสีเขาจะออกหม่นๆหน่อยนึงซึ่งตัวนางสุชาดาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไม้ที่ใครเขาก็ตามหาสำหรับคนที่เล่นไม้เก่านะคะ
ค่ะ
ไม้เก่าข้อดีของเขาคือเขาจะไม่แผง ส่วนใหญ่แล้วการแผงเขาก็จะมีชื่อรองรับไว้
ค่ะ
ใช่ค่ะเช่นเหมือนพระนครกับพวกนางไหมถ้าเขาแผงก็คือเขาจะมีชื่อรองรับไว้ทั้งคู่เงี้ยแผงขึ้นแผงลงอย่างเงี้ยค่ะ
ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่คะสุชาดาเนี่ย
ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยค่ะ
สี่พันห้าเนาะ
ใช่สุสุชาดาเรามีค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเป็นไม้เก่าๆที่เก็บเลยมันก็เลย
เยอะไหม สำสำหรับพี่ภรลดหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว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 ท้ายคลิปนะอ่าเชิญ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 ค่ะนะคะอ่าต้นไหนต่อ
เนาะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดาวเคียงดินค่ะอันนี้ก็จะมีอยู่สองตัวที่หนูไม่มั่นใจตัวนี้น่าจะเป็นดาวเคียงดินใช่ค่ะดาวเคียงดิน หน้าเขาจะเหมือนกันกับไอ้ตัวนั้น อ่า
สุรเสนไหมจะ
เสือดาวค่ะ
โอ้เสือดาวเอาคล้ายๆเสือดาวเนาะอ๋อ
หน้าเขาจะคล้ายกับเสือดาวใช่แต่ตัวดาวเคียงดินน่ะสีเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าโหนกเขาจะไม่ผายมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะตัวเสือดาวเขาจะใบกลมๆป้อมๆหน่อยหนึ่งซึ่งเสือดาวเราน่าจะหมดแล้ว
ค่ะ ราคาเราอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
สองพันห้าโอเคโอเค
สองพันห้าร้อยใช่ค่ะตัวนี้จับต้องได้
เหมาะจับต้องได้
ไม้ ไม้ยังไม่เคยผ่าหัวสเปคนี้นะคะก็ไซส์นี้ใหญ่หน่อยก็จะประมาณ
อืมอืม
สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ประมาณนี้ไม่เกินนี้ใช่ค่ะตัวนี้ชมพูทวีปค่ะ
อืมโอเคโอเค อื
ตัวนี้ชมพูทวีป ซึ่งหน้าเขาจะเป็นอันนี้เขาเรียกด่างชมพูก็คือป้ายชมพู
ค่ะ
ปกติแล้วคนอื่นที่เขาซื้อไปเนี่ย ถ้าเป็นสีอย่างนี้เขาจะเรียกลุ้นด่างนะพี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเนี้ยของเราค่อนข้างจะปล่อยให้เขาลงหัว ถ้าไม้ลงหัวก็คือไม้จะเหลือสักสามใบค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าอยากให้ไม้ที่แบบ สวยๆใบเยอะๆ หนูก็ให้ทำใจว่ามันจะไม่มีหัว
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนเหมือนพี่พรอ่า
หัวมันจะเล็ก ใช่พี่ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะไอ้ตัวนี้
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้สเปคนี้อยู่ที่
ค่ะ
หมื่นเจ็ดพัน
ที่บ้านพี่พรมีแล้วต้นนี้
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นางสวหะมีเรียงคะ
นี่นางสวหาเนาะ
นางสวหะตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ นางสวหะ
นะคะเพื่อนๆมีหัวไหม
มีหัวทุกต้นค่ะ ไม้พวกนี้ยังไม่ได้หั่น
ค่ะอายุเขาเท่าไหร่แล้วต้นนี้
ตัวนี้อยู่ที่แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนแล้วเนาะอ๋อแปดเดือนแล้วลงหัวแล้วค่ะ
ตัวนี้แปดเดือนใช่ค่ะเป็นฟอร์มลงหัวเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ถมยาปะแป้งค่ะ
อ๋อนี่นะเพื่อนๆถมยาป่าแป้งเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ ถมยาปะแป้งก็สามร้อยห้าสิบบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่พริกกับเกลือเนาะ
ใช่ค่ะสามร้อยไม่ใช่พริกกะเกลือค่ะ พริกกะเกลือจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ
อันนี้อะไรคะนี่
อ่า อันนี้เสื้อผ้า อ๋อ อันนี้เท้าจันชนค่ะ ตัวนี้คือตัวท็อปอีกตัวหนึ่งของบ้านเราเหมือนกัน
เขาจัน
เท้าจันชนค่ะ
ค่ะ
เท้าจันชนจะเป็นฝักเดียวกันกับเท้าฮีรันพนาศูนย์
อืม
ซึ่งตัวนี้เขาจะมีหน้าที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์
ค่ะสวย
ใช่ค่ะ สวยก็คือเขาสามารถแผงไปเป็นเท้าฮีรัน หรือว่าแผงกลับมาเป็นเท้าจันชนก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้หนูขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้าเนาะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็มีหัวแล้วเหมือนกัน
โอเคนะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาวลำปางค่ะ
อันนี้สาวลำปางนี่เหรอสาวลำปาง
ฮึบ เดี๋ยวเอาให้ดูเอาให้ดูนะคะ
อืม
อ่า
อธิบายไปเลย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสาวลำปาง สีเขาจะค่อนข้างจะสดแต่ก่อนหน้านี้ ตัวนี้เขาจะมีสีก็คือเขาจะสวยสามสีในรุ่นเดียวอะค่ะพี่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะเป็นสีเขียวอ่อน เขียวเข้ม กัดสะดือแดง แต่พอเขาโตมาปุ๊บเขาจะเป็นหน้านี้แต่ไม่ใช่นิวเว็บนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นิวเว็บจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่งหน้าเขาก็จะเป็นสีหม่นๆ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไม้เก่าเหมือนกันสาวลำปาง ตัวนี้ ก็ต้นละ
เท่าไหร่คะ
<laughs> ค่ะต้นละ
อยู่เท่าไหร่
ห้าพันห้าร้อย ค่ะ
อ๋อสาวลำปางห้าพันห้าเนาะค่ะ
สาวลำปางต้นละ ห้าพันห้าร้อย
แต่ต้องได้แต่ต้องได้
ใช่ แต่ต้องได้เป็นไม้แต่ต้องได้ค่ะ
ใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวท็อปสวนเราก็ได้เป็น เอ่อ อันนี้หนุมานประสานกายค่ะ
ค่ะ
หนุมานประสานกาย ตัวนี้หัวก็น่าจะประมาณครึ่งนิ้วโป้
ครึ่งนิ้วโป้เนาะค่ะ
ใช่ครึ่งนิ้วโป้เขายังไม่เคยรื้อยังไม่เคยทำอะไรกับเขาเลยหนุมานประสานกายเขาจะมีสีที่ชัด แล้วก็เขาจะเป็นพื้นแดงนะคะ
ค่ะ
กัดเขียว
แดงกัดเขียว
แดงป้ายเขียว
แดงไปเขียวไม่ใช่ชมพูเนาะแดงเหรอเนี่ย
ใช่ เป็นแดงค่ะ เป็นแดงป้ายเขียว
แดงเหรอ
ตัวชมพูก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะมีชื่อ
ต้นต้นนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นนี้สามปีค่ะ
สามปีแล้วเนาะโอ้ได้แค่นี้เองแล้วสามปีขนาดว่าอยู่ที่สวนที่สวยที่สุดละดีที่สุด
ใช่ได้เท่านี้ ตัวนี้แพง คือขอบคุณมากค่ะ แต่ตัวนี้มันเขาเรียกว่าเลี้ยงยากค่ะหนู
ราคาอยู่เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้หนูขายอยู่แสนหนึ่งค่ะ
แสนหนึ่งเนาะโอ้โหสุดยอด
ใช่ ตัวนี้หนูขายอยู่แสนหนึ่ง
สุดยอดอลังการมาดูเด้อต้นไม้แสนหนึ่งพี่น้องอันนี้อะไรคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ ตัวนี้จังหวัดสระแก้วค่ะ
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
จังหวัดสระแก้วไม่แพงนะเนี่ยพูดถึงว่าแต่ต้องได้เนาะ
ใช่ค่ะ ตับจังหวัด ตับจังหวัดตัวนี้จะสวยเด่นมาก เพราะว่า หนูจะมีเฉพาะบางจังหวัดที่สีเขาชัดเท่านั้น
ค่ะ
ตัวนี้สีเขาชัดไม่ค่อยแผลงค่ะ
อ๋อจังหวัดสระแก้วเนาะ
ก็เลยชอบใช่ค่ะ จังหวัดสระแก้ว
นะเพื่อนๆจังหวัดสระแก้วราคาแต่ต้องได้ถ้าใครสนใจเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเบอร์โทรท้ายคลิปอันนี้อะไรคะเนี่ย
<laughs> ตัวนี้เป็นนกค่ะ นกกลางค่ะ
นกกลาง
นกกลาง ตัวนี้ไม้เก่าพอๆกับนกเล็กรัฐจักร
อันนี้ชายชนป้าย
นะคะ ชายชนเขียว
ชายชนแผงสวยเนาะ
สวยค่ะ
ที่จริงสวยนะ
หนูว่าเขามีเอกลักษณ์ก็เลยยังไม่ทำอะไรเขาว่างั้นเถอะ
เนาะ อืม
ค่ะ เขาจริงๆแล้วพอเข้าหน้าหนาวอะค่ะ สะดือเขาจะกลายเป็นสีชมพู
ใช่
ค่ะ จะเป็นชมพูและเลือดจากด้านในแต่ป้ายแดงไม่ขึ้น
อืม
แต่พอกัดชมพูปุ๊บหน้าเปลี่ยนเลยพี่
อืม
ต้องรอมันหนูว่ามันเป็นตามฤดูกาลด้วย
เนาะ
ไม้บางตัวแก่ไปก็สวยเหมือนกันค่ะเอกลักษณ์เขาก็ดัง
อันนี้อะไรคะนี่
อันนี้ลูกไม้กาบธรรมดาค่ะ
อ๋อนึกว่ายังไม่ไปอ่ะอธิบายตัวนี้หน่อย
ตัวลูกไม้กาบ ตัวนี้ขุนศรีคชคงค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ขุนศรีคชคง คนบอกว่าตระกูลขุนศรีคชคงอ่ะดูยาก มันก็จะมีขุนศรีคชคง
ค่ะ
เรืองราหูนะคะ นารายณ์เรืองภพ แล้วก็ฮกหลง เป็นไม้ฝักเดียวกันแต่ตัวนี้ขุนศรีคชคงเขาจะมีสะพานค่ะ
ใช่ ค่ะ
นี่มันจะมีสะพาน แล้วก็จะมีเสี้ยนนะคะ ตัวนี้คือสะพาน สะพานของของของลำต้นเขาอะค่ะ จะเป็นเส้นยาวลงมา แล้วก็ข้างในสะพานจะมีเสี้ยน
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ใบเขาจะผิวอย่างนี้ คุณศรีคชคงใบเขาจะผิว ลายใบถ้ามองชัดๆแล้วเนี่ย คนละลายกับฮกหลงเลย
อืม
ฮกหลงเนี่ยจะเป็นลายถี่ๆแล้วกรอบเข้าค่ะ
อืมเนาะ
ส่วนคุณศรีคชคงจะเป็นลายเหมือนปีกนก เป็นปีกออกไปอย่างนี้ไม่มีแหน่
นี่มีมี มีเบบีไหมคะเนี่ยมี
ไม่มีอย่างนี้เลยค่ะ
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่
ต้นนี้ต้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย แต่ตัวนี้ไม้จอมนะคะ
อ๋อ หกพันอ๋อแต่แบบแต่เบบีไม่มีเนาะ
ตอนนี้เป็นไม้จอมใช่ ถ้าเป็นเบบีไม่มีค่ะ มันยังไม่กัดสีส่วนใหญ่
ไม่มีเนาะ อ๋อขุน ตามที่เนี่ยตระกูลฮกหลงนี่จะเป็นขุนศรีโคชคงที่ราคาแพงกว่าเพื่อนใช่ไหม
สูงที่สุดใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ของเราก็จะหนูชอบฮกหลงมาก เป็นไม้ที่ดูยังไงก็สวย
โอ้เนาะ
ก็เลยเก็บ
อ่ะ ต่อที่ต้นนี้เลยค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้เอ่อ เรียกทรัพย์ค่ะ
เรียกทรัพย์นะโม นี่เรียกทรัพย์ <laughs> แตงโมป่ะเออ
ต้นนี้ ตอนนี้เรียกทรัพย์ค่ะ ตอนนี้เรียกทรัพย์
ค่ะ
ก็เป็นสีนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ฝักเดียวกันกับพยามเหมือนคนอื่นชอบชอบจำสลับกันแต่ตัวเนี้ย
กับพญามนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะใบกลม
ต้นต้นนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เข้าปีที่สามค่ะแต่ว่าเนี่ยเนี่ยไม้ปีที่สามอายุไม้ปีที่สามจะสเปคนี้ก็จะใหญ่คือใหญ่กว่าประมาณนิ้วก้อย
ปีที่สามแล้วเนาะ อืม ค่ะ
ค่ะ ถ้าดูว่าไม้ตัวไหนใหญ่ยกเว้นไม้เขียวนะคะ
ก้าน ก้านใบแข็งแรงดีไม่ได้ค้ำเลยเนาะ
ใช่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย ตัวเนี้ยหนูขายอยู่ที่แสนห้า
แสนห้า
ใช่ตอนนี้หนูขายอยู่ที่แสนห้า
ค่ะ แสนห้านะเพื่อนๆใครสนใจชอบถามพี่พร
<laughs> ถ้าเอาไปทำพันธุ์
ชอบถามพี่พรแต่บนบอลเทพเทพ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ยอ่ะต่อต้นนี้
ตัวนี้ธิดาแม่กลองค่ะ
ธิดาแม่กรองก็สวย
ธิดาแม่กลองจะมีอยู่สอง generation เป็นแม่กลองเฉยๆกับธิดาแม่กลอง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็คือตัวเนี้ยเป็นธิดาคือใบเขาจะป้องๆกลมๆ ถ้าเป็นแม่กลองเฉยๆใบเขาจะ ยาวๆมันจะมีต้นแม่กองเฉยๆอยู่นะคะตัวนี้เป็นธิดาแม่กองตัวนี้เฟิร์นขายอยู่ที่ เจ็ดพัน ถ้วนประมาณ
เจ็ดพันถ้วน
ใช่ตัวนี้ไซส์ใหญ่มาก
อ่ะก็ อ๋อตอนนี้ราคาแต่ต้องได้มีหัวไหมคะเนี่ย
แต่ต้องได้มีหัวทุกต้นค่ะ
อ๋อยังไม่ตัดหัวเนาะ
มีหัวทุกต้น ใช่ค่ะตัวนี้รุ่งสุรีค่ะ
รุ่งสุรีเนาะ
รุ่งสุรีค่ะตัวนี้ไม้สวยมากหนูหนูชอบเป็นพิเศษว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะใช่
เมื่อก่อนเราทำเป็นตู้เลยค่ะเดี๋ยวนี้เหลือต้นเดียว
อืมต้นนี้ก็มีหัวเหมือนกัน
<laughs> ใช่ ต้นนี้มีหัวเหมือนกันค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ขาตัวนี้หนูขายอยู่ที่สี่หมื่นถ้วน
สี่หมื่นเนาะ
ใช่ค่ะลุงสุรีตัวนี้หนูให้สี่หมื่น
ลุลุงสุรีสี่สี่หมื่นนะคะเพื่อนๆใครสนใจต้นนี้ราคา
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ผสมเองค่ะตัวนี้ลูกไม้ผสมเอง
โอ้สวย
ขอบคุณมากค่ะมันจะเป็นอ่าพญาขอมผสมกับอ่าปานตะวันค่ะพญาขอมผสม
ค่ะ สวยจริงๆแล้วแล้วต้นแม่พญาขอมมีไหม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมพี่พรอยากได้สักต้นไม่ได้เหรอ
<laughs> ที่สวนชอบ มาที่สวนอันนี้ขุมทองค่ะ
นี่ขุมทองเนาะขุมทอง
นี่ขุมทองค่ะลักษณะขุมทองเขาจะเป็นใบสั้นป้อมใบกลมๆเดี๋ยวถ่ายที่ใบดูนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้คือกัดเต็มที่แล้วบางคนได้มาก็จะเป็นอ่าหน้าสีขาวมนๆประมาณนี้ค่ะแต่นี่คือกัดแก่เต็มที่แล้วแล้วก็ข้างในเขาจะเป็นเมล็ดทับทิมเป็นปืดอยู่
แล้ว ค่ะ ขุมทองก้านใบสีอะไรคะนะ
ใช่ ก้านใบสีดำค่ะเป็นน้ำตาลเข้มดำ
ต้น ต้นนี้อายุเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ก็ประมาณสองปีค่ะตัวนี้ไซส์เล็กหัวเล็กเหมือนกันค่ะ
ไซส์เล็กหัวเล็กราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้ขุมทองหนูปล่อยอยู่ที่สองหมื่นห้าค่ะใช่
อ๋อสองปีนะเพื่อนๆก็จะได้สองหมื่นห้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ
สองปี นับวันละสองบาทก็ไม่คุ้มแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
<laughs> นะคะ
<laughs>
แต่ว่าถ้าแบ่งๆกันชมก็โอเคนะคะปีกินนาร
อ่าปีกปีกปีกกินนารีกรีนี้เท่าไหร่คะ
ปีกินนารีกอนี้อยู่ที่ห้าพันถ้วนค่ะแต่ว่าตัวนี้มีหัวประมาณสามหัว
อ๋อใช่ไหมมีหัว อืม
ไซส์ประมาณกำปั้นนะคะเพราะว่าอันนี้คือไม้หัวเดียวกันทั้งหมดเลยในกอนั้น
แต่ ค่ะ ก็ก็ก็พอได้อยู่
ใช่ค่ะก็
แต่ห้าพันเนี่ยก็ยังไม่แพงนะแต่ต้องได้นะเพื่อนๆค่ะ
ห้าพัน ปกติเขาจะซื้อไปเพื่อล้างรากแล้วก็ขายกันเป็นขายกันเป็นหัวหนึ่งหัวหนึ่งใบประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้รัศมีเงินค่ะ
รัศมีเงินนะ
เฮ้ย รัศมีเงินหรือรัตนสินรัตนสินตัวนี้รัตนสินค่ะ
อ่า รัตนสินเนาะ
ชายหน้าตาเขาจะคล้ายกับ
ป้าย
ชายชน เนาะคนบางคนบอกว่าเอ้ยมันหน้าเหมือนชายชนแต่หนูว่าไม่เหมือนอะ
ไม่เหมือนมันคนละสีเลย
เนาะ ใช่เขาจะป้ายปลายปลายใบเขาจะป้ายเป็นสีแดงค่ะ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวกระดูกเส้นสีเขียวเมล็ดขาวค่ะ
ค่ะ เมล็ดค่ะ
ใช่เมล็ดขาวก้านเขียวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นไม้ที่เก่ามากๆบางคนเขาบอกว่าเลี้ยงในตู้แต่อันนี้น้องเฟิร์นเลี้ยงนอกตู้
สวย
รอให้เขาลงหัวใครอยากให้ไม้แล้วออกลงหัวก็ต้องเลี้ยงนอกตู้อ่ะพี่ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกตู้เนาะ ต้นนี้อะไรคะ
อันนี้คุณหญิงค่ะ
คุณหญิงสวยมากเลย
คุณหญิงนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาเป็นเจ้าสาว ไม้พันนี้นะคะถ้าป้ายไม่หลุดเขาคือเจ้าสาวเมื่อป้ายเขาหลุดเขาจะกลายเป็นคุณหญิงค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นไม้ตัวนี้คือคุณหญิงนะคะ
อายุเท่าไหร่ละคะต้นนี้
ตัวนี้ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งอ๋อก็โตเร็วอยู่เนาะค่ะ
ปีประมาณสามเดือนใช่ค่ะ
มีหัว
มีหัวเรียบร้อย
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยต้นนี้
ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นถ้วนค่ะ
หมื่นถ้วนเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณหญิงนะแม่โม เอาต่อตู้นี้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่ของรากศกค่ะ
อืมรากสด
นี่คือรากศกต้นแม่ เขาจะเป็นป้ายสีเขียว ก็จะมีป้ายเขียวจริงๆเขาจะมีป้ายเขียวชัดกว่านี้อ่ะเหมือนใบนี้ใบนี้ก็เริ่มไหม้แหละ นี่มันจะมีป้ายเขียวแล้วก็จะเป็นพื้นสีแดง
ค่ะ
กระดูกเส้นสีชมพูนะคะ กระดูกเส้นสีชมพูสะดือน้ำตาลค่ะ รากศกอันนี้อสงไขยค่ะ
อสงไขยเนาะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อสงไขยตัวนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนได้ค่ะ
อืม
อสงไขยเป็นไม้สวยที่หั่นง่ายค่ะค่อนข้างจะทำจำนวนได้ง่ายแต่ว่าน้อยคนที่เขาจะมี
อืม เนาะ
หัวที่เพื่อจะได้หั่นไปต่ออย่างเงี้ยค่ะพี่ ตัวนี้หนูก็ขายอยู่ประมาณหกหมื่น
นี่เหรอ
ใช่ค่ะอสงไขยไซส์นี้นะคะไซส์นี้ต้นนี้เลย
เลขเลขศูนย์น่าจะออกสักตัวเนาะโมเนาะอยากได้เนาะ
<laughs> เลขศูนย์ออกสักตัวใช่ไหมคะ
เออ
เทพอยู่แล้ว นี่เดเทพอีกตัว
เออ ไหน
นี่เทพอีกตัว
ค่ะ
เนี่ย
เทพอักษราค่ะ
นี่เลยเทพอัปสรา
เทพอีกตัว
ตัวนี้เทพอักษราขึ้นยันทันเขาพอดีค่ะ <laughs> ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เป็นไม้กาบนะคะจะเป็นบอนกาบเขาก็จะมีกาบขึ้นจากข้างๆซึ่งก็จะด่างขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต้นนี้เทพอักษรานะคะ
ค่ะ เราเราเลี้ยงดูแบบไหนบอนเราถึงสวยมากๆขนาดนี้คะ
ขายของได้ไหมคะ <laughs> หนูใช้ดินผสมเองค่ะหนูใช้ดินผสมเอง
ได้เอาเลย แต่แต่จะ ค่ะอ๋อดินผสมเองได้ถ้าถ้ามียี่ห้ออะไรก็ผิดกฎพี่ยูเนาะค่ะ
ใช่ อ๋อ เป็นดินผสมเองค่ะเป็นดินผสมเองแล้วก็เราใช้เปลือกไข่ใบก้ามปูใบมะขามเหมือนกันส่วนตัวที่ดินที่เราผสมเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองปีประมาณ
ถ้าถ้าของเราแบบอ่า สัดส่วนเท่าไหร่คะเปลือกไข่
หนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยค่ะเปลือกเออเปลือกไข่นี่จะใส่แค่ประมาณ
เปลือกไข่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าใส่ให้ใบเขาแข็งแรงสังเกตว่าไม้พวกหนูอะเลี้ยงนอกตู้ได้ไม่มีปัญหาเหตุผลเพราะว่าแคลเซียมเขาพร้อม
ค่ะ
ใช่ค่ะตัวเปลือกไข่ก็คือใส่แค่ครั้งเดียวผสมกับดินตอนที่เราเริ่มปลูกเลย
อืม
แต่ว่าน้องๆพวกนี้เขาจะได้กินตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นชิ้นหั่นไปดูตู้หั่นไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวก่อน
อยากจะไปชมเนาะ
จะขึ้นคลิปที่สอง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปนี้เดี๋ยวจะให้น้องฝากฝากฝากสูตรผสมดินเพื่อนๆบางคนก็จะถามพี่ภรณ์ว่าอย่าให้ชมอย่าชมเฉยๆอย่าชมเฉยๆต้องให้วิธีดูแลรักษาแบบไหนบ้างอ่ะให้เชิญน้องอันนี้คือคลิปแรกเนาะแล้วจะมี
อ๋อ
อี พี ที่สองนะโอเค
ได้ค่ะ
อ่ะวิธีเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูแบบไหนผสมดินแบบไหนสัดส่วนอย่างไร
ก่อนอื่นมันอยู่ที่อุณหภูมิก่อนค่ะพี่
ค่ะ อ๋อ
บางคนบอกว่าเลี้ยงนอกตู้อยากจะใช้ดินธรรมดาผสมได้ไหมหนูแนะนำให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งค่ะหนึ่งต่อหนึ่งจะเป็นดินธรรมดาดินถุงอะค่ะหกถุงร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถุงผสมกับแกบขาวค่ะ
ค่ะ
แกบขาวจะแกบใหม่แกบเก่าก็ได้ผสมกับแกบดำ
ค่ะ ค่ะ
ในอัตราส่วนที่เท่ากัน
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าแกบขาวแกบดำจะทำให้กรดกับด่างเนี่ยเป็นกลาง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเขาจะระบายน้ำได้ดี
ค่ะ
หลังจากนั้นพี่บางคนชอบใส่ขี้วัวขี้ไก่ใส่แบบหยิบมือ
ค่ะ
อย่างนั้นก็จะเป็นส่วนผสมที่สมสมบูรณ์แล้วก็ลงตัว
ค่ะ
ส่วนเราปกติก็ใช้ประมาณนั้นเพียงแต่ว่าบางทีเราก็ใส่น้ำหมักเข้าไปด้วยใส่จุลินทรีย์อย่างนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้อยที่จะใส่ออสโมโคส
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบอนเนี่ยรากเขา มีการดูดซึมที่ค่อนข้างจะเร็วอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าใส่ออสโมโคสใบเขาจะเฉาเลยทันที
อืม
แล้วสุดท้ายถึงสีเขาจะสวยก็จริงแต่จะเป็นซีดๆใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ แต่สวยไม่นานเนาะ
สวยไม่นานค่ะเขาจะป่วยได้เร็วมาก
ค่ะ
เพราะว่ารากเขาดูดออสโมโคสได้ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรค่ะแล้วก็พอเข้าหน้าหนาวอย่างนี้ส่วนใหญ่เราจะอบใส่ถุง
ค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆถามมาบ่อยว่าที่เป็นใบแห้งๆใบเหมือนใบไหม้นะคะอ่าอ่าเราเราจะแก้แบบไหนคะ
ใบไหม้เหรอคะ มีอยู่สองกรณีคือเลี้ยงในตู้กับเลี้ยงนอกตู้
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงนอกตู้ใบไหม้เพราะว่าเขาจะเป็นใบเก่ากับแสงของสแลนเนี่ย
ค่ะ
น่าจะหนาไม่พอค่ะ
แสดงเราหนาเท่าไหร่คะนี่
สแลนหนูหนา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเอาแบบคนเดินได้ที่นี่แดดร้อนค่ะพี่ที่นี่แดดเปรียงนะคะแต่ว่าบางคนเหมือนอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยแดดที่มันแบบไม่เยอะมากหนูก็แนะนำให้ใช้
เจ็ดสิบเนาะ ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ที่นี่รู้สึกว่าปลอดภัยดีเนาะ
ค่ะ
คือรั้วรอบขอบชิด <laughs> ปลอดภัยดีมากเลย
ไม่ต้องมีรั้วรอบขอบชิด <laughs> มีแค่สแลนคุมไม่ไม่ค่อยมีใครมาขโมยค่ะที่นี่โซนนี้โซนนี้เขายังไม่รู้ราคาไม้หนู
<laughs> ค่ะ
<laughs> ใช่ยังรอดอยู่แต่ว่าถ้าใครที่บอกว่ามีตู้อยากจะลองแบบเป็นตู้อบปกติก็จะมีสอง
ค่ะ
generation ใช้กล่องโฟมเอาฝาปิด
ค่ะ ค่ะ
กรีดฝาค่ะให้มันเป็นใสๆกับทำเป็นตู้แบบนี้เลยหรือใช้ท่อพี
อ่า ค่ะค่ะ
วี ซีก็ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เด็กจะมีคลิปที่สองต่อนะคะเพื่อนๆคือคลิปนี้มันสิบสี่นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะยาวไปค่ะค่ะขอคลิปนี้ก็จบก่อนนะคะค่ะโอเค
ค่ะ ขอบคุณมาก